อี พี นี้ ตามมาเลย พี่ปอไม่ได้เช็คกลองระดับ ทำให้เวลา อ่า
ขาดเกลือนครับ
คลาดเคลื่อนไปหนึ่งวัน การลุดแป้นไปหนึ่งวันครับ ครับผม เครื่องมือก็ เราไม่ได้คาริเบตบางที่กลองระดับ มัน ก็ต้องตรวจสอบมันก็ไว้ใจ บวกหรือมือมาเกินไปก็ไม่ได้ครับ กลับมาเลยเดี๋ยวมาเลยว่ามัน มันขาดเกินกันมันเบื่อ เห็นไหมครับงานแบบเราปกติ เราตอนนี้เราจะอิฐแดงครับเป็นเป็นเป็นงานแบบ เราก่ออิฐแดงเป็นเป็นงานแบบของงานเทปืนคอนกรีตปืน ซึ่งทำให้หลายชาเพราะว่าการระดับฟังที่พี่ป้อหนังนี่ ฟังเนี้ยมันมันมันได้ระดับหมด คือมันมันได้ตะได้การระดับอ้างอิง โรต่อเมื่อไหน พี่ป้อโรต่อต่อต่อโรมัน
กลองนะ
อ่าโรว่าทำไมมันเปลี่ยน
พอยิงระดับ ระดับที่เจ้า ระดับ
สอบมันเออ
กับระดับ
นั่นมีแต่เคลียร์หลักมัน
เออ
อืม
ระดับอันก็ เดี๋ยวที่กำแพงกัน
อ่าโอเค กา
ยิงซึ่งมันเปลี่ยนมาสิบสองนั่น
ถ้าว่ามันเปลี่ยนมาตั้งแต่ตอนไม้กา แต่เรายังยอมรับว่าเปลี่ยนตั้งแต่ตอน เออเรื่อไปทิศเส้น คือมันกลายเป็นเป็นการระดับเป็นเอียงครับ การระดับฝั่งนี้กับฝั่งโน้นเอียง ทางนี้อย่างนั้นงานฟินิชของเรามันก็จบที่ว่างานก่อนโครงสร้างก็คือโครงสร้างพื้น พอนี้เป็นงานโครงสร้างเล็กนะครับ เนี่ย คือทางนี้อย่างนั้น อี พี นี้ก็ ให้รู้ว่า เครื่องมือทุกอย่างเราต้องควรตรวจสอบไว้ใจมันมากเกินไปไม่ได้การระดับ โบกกลองระดับพวกนี้คือ เรียกว่า เรียกว่าอ่าจุดแรกไปหาจุดสุดท้ายก็คือ นาลังก็คือระดับระดับ พยายามให้ให้อ่า มีระดับที่อ้างอิงระดับ ที่ตายตัว นาลังกันต้องต่าวกันถึงใจกลองระดับก็ชอบนาลัง คือเรียกว่านาลังคือเวลามุ่นกลองแล้วมันต้องได้ขาต่าวกันอยู่เสมอ นี่ วันนี้ก็เสียเวลาไป ก็ต้องหลายสายสายต้มกับสายโครงสร้าง เนี่ยมาหลาย ใช่ไหม กะตีว่าวันครับกะ กะตีว่าไม่เพื่อ ก็ถือว่า เราจะได้โร มัน ขากล้องเครื่องมือ เนี่ย ว่างต่อน้ำทิ้งครับต่อน้ำดีอ๋อเออปีรินมาว่างเองเจ้ามา กับปูไหวเม็ดตัวเจ้าครับ เนี่ย ปูไหวเม็ดแล้วก็ยังก่ออิฐด้านนู้น อีกแถวหนึ่งเป็นการระดับ กาลกาตัวเจ้าก็มีวางแป้นก็ หลายระดับ ตีเป็ก เวลาปาดสามเหลี่ยมครับคือสามเหลี่ยมไม่ว่าความยาวแต่ใดคือสามเหลี่ยมปลายจนปลายคือเป็กจนเป็ก คือถ้าหวายชั่วว่านี่ปาดปูนทำระดับปูนเราก็ทำได้ครับแต่ว่า มันงานฟินิชชิ่งคืออย่างน้อย ยังมีปูนทรายปูนทรายงานงานกระเบื้องอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็คงให้ใกล้เคียงกับปูนทรายครับ โอเคนะครับผม งานก่อสร้างก็ใหญ่ อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไปทั้งหมดก็ มันอยู่ที่เทคนิคการวางแผนการทำงานขั้นตอนทุกอย่างครับ สมัยกับผมใครมีอะไรตีจม ทิ้งข้อความไว้ใต้คลิปได้นะครับผมแล้วก็พบกันอีกครั้งมาเลย งานเทคอนกรีต วันเสาร์นี้นะครับผม วันนี้ครับผมก็ รับลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม